วันนี้เราดีใจอย่างหนึ่งว่ามีคนไปไลฟ์สด และไม่ใช่ไลฟ์สดดิ ไปให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ออนไลน์ นะช่องไทยรัฐออนไลน์ เขาพูดเลยเขาพูดหมิ่นประมาทผมนะ เขาพูดหมิ่นประมาทผมนะ ตอนนี้ที่ผมรวบรวมได้คือเจ็ดคดี นะเจ็ดคดีที่ผมจ่ายเงินให้ค่าทนายความไปแล้ว เจ็ดคดีเนี่ยให้ทนายความไปฟ้องไอ้ห้อยเนี่ยเจ็ดคดี หลังสงกรานต์เนี่ยไอ้ห้อยเตรียมรับหมายศาลได้เลยเจ็ดคดีครับพี่น้องประชาชน วันที่เจ็ดเมษายนเนี่ย ได้มีการหมิ่นประมาทผมด้วยการอ้างว่ามีมงคลกิจสสเต้เนี่ย ไปร้องว่าผมไปตบทรัพย์คนจีนหกล้านบาทซึ่งพี่เต้ก็ได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนแล้วว่า ไม่เป็นความจริง และคนที่ไปจับ สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์สินค้าหนีภาษีก็คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่ไปจับกลุ่ม นะครับถุมถูกกล่าวหาจากไอ้ห้อยว่ามีการไปตบทรัพย์เรียกเงินจากคนจีนหกล้านบาทนะอันนี้ก็เป็น คดีแรกที่เป็นการหมิ่นประมาท สอง นะครับ มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ยไปเรียกเปอร์เซ็นต์ในคดีโรงพยาบาล นะ ในคดีโรงพยาบาล จาก เหยื่ออาชญากรรม ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นความจริง ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีโรงพยาบาลเปาโลนะครับคดีของน้องวาวานะ คดีอาญายังอยู่ที่สน.พหลโยธิน นะครับยัง พนักงานสอบสวนยังไม่เข้าใจเรื่องทางด้านการแพทย์ ผมก็เรียนว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปคัดของโรงพยาบาลพระรามสองซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการของศาลแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปคัดมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ว่ามันเป็นคดีเดียวกันที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษายูเซป ที่โรงพยาบาลไม่รักษาตามระเบียบของยูเซปนะครับทั้งโรงพยาบาลเปาโลทั้งโรงพยาบาลพระรามสอง นะคล้ายกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือน้องวาวากับคดีน้ำกรดที่พระรามสอง คดีของโรงพยาบาลเปาโลนะครับจะมีการสืบพยานในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมษายนสิ้นเดือนนี้ในคดีแพ่งที่เรามีการเรียกค่าเสียหายไปแล้วนะครับที่ อ่า นะครับถ้าผมจำไม่ผิดที่ศาลอาญารัชดา นะศาลแพ่งนะครับศาลแพ่งนะศาลแพ่งที่รัชดา นะ ในส่วนของคดีอาญาของโรงพยาบาลเปาโลจำไว้นะครับอยู่ที่สน.พหลโยธินไอ้ห้อยฟังไว้นะครับถ้ารู้ไม่จริงนะนะครับอันนี้เป็นคดีที่จะต้องโดน โดนข้อหา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แล้วก็โรงพยาบาลพระรามสองนะครับศาลอุทธรณ์จะมีการอ่านคำพิพากษานะครับสิ้นเดือนนี้เช่นเดียวกันในคดีผมฟ้องละเมิด นะครับชดใช้ค่าเสียหายนะซึ่งศาลชั้นต้นตัดสินให้ให้แพ้คดีเรามาแล้วขณะนี้รอฟังคำพิพากษาอุทธรณ์ว่าจะมีความเห็นยืนตามศาลชั้นต้นหรือไม่นะครับแล้วก็คดีอาญา คดีอาญาฟังไว้นะครับไอ้ห้อย นะโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ยนัดพร้อมวันที่ยี่สิบหกเมษายนเก้าโมงเช้า นะครับซึ่งมีจำเลยอยู่ สี่ห้า คนแหละนะครับฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยนะฝั่งเรามีอัยการแล้วผมเป็นโจทก์ร่วมนะครับนะอันเนี้ย ก็เป็นคดีโรงพยาบาล นะ นะครับอันนี้อันนี้เรียนให้ทราบนะว่าคดีที่กล่าวหาผมไปเรียกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ มันมันผมไม่เคยไปเรียกเปอร์เซ็นต์ใครนะครับต้องบอกเลยนะเอาละ และพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า หลังจากที่ไอ้ห้อยเนี่ย มีการไลฟ์สด นะครับพอวันที่แปดเนี่ย พี่เต้มงคลกิจมาไลฟ์สดกับผม พี่น้องประชาชนไหมครับว่าวันที่เจ็ดเนี่ยทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เนี่ยที่มีการกล่าวหาผมไปตบทรัพย์คนจีนมีการไปกล่าวหาผมอะไรต่างๆเนี่ยลบ ลบออกหมดเลยครับลบออกจาก Facebook ลบออกจาก TikTok ลบออกจาก YouTube เลย นะอันเนี้ย ทำไมต้องลบล่ะครับถ้าเป็นเรื่องจริงทำไมไม่เก็บไว้ล่ะครับ แต่ขอโทษทีครับพวกเราเข็ดทันครับ เพราะเรารู้สันดานอยู่แล้วครับว่าจะต้องลบทิ้งเราเลยเก็บไว้ครับ แล้วผมก็ให้ทนายความร่างฟ้องใกล้เสร็จแล้ว นะครับเพราะเรามีการอ้างนะครับ อ้างตำรวจชุดที่ไปจับกุมกับผมเลยที่มีการจับและส่งดำเนินคดีที่สน.บางคอแหลมกับสน.เทียนทะเล สองอ้างมงคลกิจสุสินธารานนท์เลยนะครับที่ยืนยันว่าไม่มีการตบทรัพย์หกล้านบาทนะครับสามอ้างพยานยืนยันเลยนะครับว่าคนที่ ไอ้ห้อยพูดเนี่ยคือผมนะครับสี่ผมยืนยันด้วยตัวเอง ว่าวันนั้นผมเนี่ยนะครับไม่มีการไปตบทรัพย์แล้วก็ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าผมไปจับโอซาวาที่ลุมพินีแล้วผมตามไปสมทบแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในคดีนะครับแค่เป็นผู้นำพาแจ้งเบาะแสให้ตำรวจนครบาลไปจับ นะ อันเนี้ยไอ้ห้อยเสร็จแน่นอนหนึ่งคดี นะ อันนี้ไม่รอดแน่นอน ยิ่งพูดให้สัมภาษณ์ทุกแห่งเท่าไหร่เอาละทีนี้มาดูวันที่แปด วันที่แปดก็มีการกล่าวหาผมอีก <coughs> นะว่าผมไปเรียกเงินนะครับนะ ที่ ภาคเจ็ดอีกนะเรียกเงินภาคเจ็ดคดีคนในโรงพยาบาลที่มีการนะครับที่เด็กเสียชีวิตจำนวนมาก ผมอยากจะฝากไอ้ห้อยด้วยว่า คดีที่เด็กเสียชีวิตที่ภาคเจ็ดเนี่ย คดี มีคดีหนึ่งขึ้นสู่ศาลไปแล้ว โดยเขาจ้างทนายความของชมรมนิติกรรม สามหมื่น บาท นะครับไปฟ้อง นะครับฟ้องปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ฟ้องผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครถ้าผมจำไม่ผิด ฟ้องคุณหมอที่ทำคลอดเด็กเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายนะอันเนี้ยก็ฝากถึงห้อยด้วยว่าถ้ารู้ไม่จริงเนี่ยนะอย่าพูดดีกว่า แล้วผมก็ไม่เคยไปเก็บเงินนะครับที่คดีเกี่ยวกับเด็กเสียชีวิตแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว นะ อันนี้ผมบอกให้เลยว่า เดี๋ยวคุณจะโดนอีก คดีที่คุณกล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับทำชมรมมาสิบปี โดยผมกับเมียเนี่ยสองคนทำพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศครับ ผมจบวิศวกรโยธา ภรรยาผมเนี่ยจบการตลาดรามคำแหง นะ เราสองคนเนี่ย เป็นทั้งสามีภรรยาเป็นทั้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือน แล้วก็เป็นคนที่แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่รู้ใจผมแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้านเอกสารให้ผมมาตลอดเวลาที่นะครับแต่งงานกับผมมาสิบปีนะอยู่ด้วยกันกับผมมาสิบปีจนลูกผมโตเนี่ยอายุสิบสี่ปีเนี่ยอยู่กับผมมาสิบกว่าปีเนี่ยเป็นคนทำเอกสารให้ผมทุกเรื่อง นะ ในด้านเอกสาร ผมถามพี่น้องประชาชนครับว่า มันน่าภาคภูมิใจไหมที่เราสองคนผัวเมียเนี่ย ไม่ได้จบกฎหมายไม่ได้จบเนติบัณฑิตไม่ได้จบ ไม่ได้จบมาสามสิบปี ไม่ได้จบนิติศาสตร์ แต่สามารถนำความรู้ประสบการณ์ของชีวิตที่เราเคยเป็นเหยื่ออาชญากรรม ไปเรียนรู้ภาคปฏิบัติที่ศาล มีทีมทนายความ ระดับมืออาชีพ นะครับฟังให้ดีนะครับไอ้ห้อย ผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นทนายความแต่เรามีทีมทนายความ นะครับ เป็นพันธมิตรในเครือข่ายของผมเนี่ยอยู่หลายคน นะครับไม่ใช่บอกว่ามีทนายความอยู่ สองสาม คนรับใช้ผม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าทนายความของชมรมกรรมเนี่ย เรามีทุกหลายจังหวัด แล้วทุกคนเนี่ย ทนายความของผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นทนายความที่ ผม ต้องเรียกว่าเป็นทนายความพี่ทนายความน้องดีกว่า ทุกๆคน มีศักดิ์เป็นน้องผมทุกคน อย่างพี่วินัยก็เป็นน้องผม สุธีพงศ์ก็เป็นน้องผม ต้นก็เป็นน้องผม มานะก็เป็นน้องผม นะ หลายๆคนเนี่ยเป็นน้องชายผมทั้งนั้น นะครับ หลายๆคนเนี่ยเป็นทนายความในกลุ่มของเราเนี่ยมีมากกว่าห้าคน ปัจจุบันเรามีทนายความในเครือข่ายของเราเนี่ยมากกว่าสิบสองคน นะครับ และทุกคนเนี่ยเราจ่ายค่าวิชาชีพ ให้เป็นจ็อบจ็อบ นะครับเป็นคดีคดี นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือว่า จากคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายมีความรู้ด้านกฎหมายภาคปฏิบัติ มีภรรยาจบการตลาด แต่สามารถช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาทั่วประเทศ มากกว่า สามพัน คดี นะครับ นะ ผมไม่จำเป็นจะต้องประกาศหรอกครับว่าผมมีตำรวจคนนั้นคนนี้นะอยู่เบื้องหลังผมมีข้าราชการ ดี เอส ไอ อยู่เบื้องหลังผมมีข้าราชการมีคุณหมอมีคนนั้นคนนี้ข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมอยู่เบื้องหลัง ผมไม่จำเป็นต้องไปประกาศใครหรอกครับว่าเรามีเครือข่ายพันธมิตรของเรา ผมไม่จำเป็นจะต้องไปประกาศว่าทนายความของผมอย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดสำนักงานกฎหมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ใช่แสวงหาผลประโยชน์ การเปิดสำนักงานกฎหมายแบบไอ้ห้อยเนี่ย มันจะต้องไปจ้างลูกจ้างมาจะต้องไปจ้างทนายความมาต้องจ่ายค่าสำนักงานต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเสมียนทนายค่า วิชาชีพทนายความ คุณถึงต้องเก็บค่าที่ปรึกษาคุณถึงต้องเก็บค่าทนายความแพงๆและคุณก็นะทำคดีเนี่ยทำไมคุณไม่เถียงผมนะครับว่าไปทำคดีที่เหนือมาเนี่ยให้กับแม่เลี้ยงเนี่ยหกคดีแพ้รวดทำไมคุณไม่กล้าบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่เป็นความจริง ทำไมคุณจะต้องไปเอาคดีที่แบบฟ้องแพ่งมาโชว์ว่าคุณชนะคดีคดีแม่เลี้ยงหกคดีทำไมคุณไม่กล้ายืนยันล่ะครับว่าไม่จริงอัจฉริยะพูดไม่จริง ทำไมคุณไม่กล้าเถียงล่ะครับนะและสิ่งที่คุณพูดกล่าวหาผมทุกคดีว่าหมิ่นประมาทได้ว่าทำงานแค่สองผัวเมียคุณรู้ไหมครับว่า วันนี้ มีคนรวยเนี่ยนะ มาจ้างอัจฉริยะเนี่ย เพราะเขาไว้วางใจ เพราะเขารักผม นะเขาเชื่อมั่นในตัวผม นะครับผมบอกว่าพี่พี่หาทนายความเองก็ได้พี่ไม่ต้องจ้างผมหรอกเขาบอกเขาไม่เอา เขาอยากให้ผมเนี่ยช่วยทำให้เขาเพราะเงินส่วนหนึ่งเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมเอาไว้ไปช่วยคนจน อันนี้คือเขาอยากทำบุญกับผมเขาเลยใช้ผมเนี่ยทำคดี นะครับเพราะเขาเชื่อมือผม นะฮะเขาช่วยเขาช่วยผมทั้งนั้นแหละคนที่รวยๆอ่ะเขาจ้างผมเนี่ย นะครับผมก็เอาเงินเนี่ยไปให้ลูกน้องผมก็คือที่เป็นพวกพี่พี่น้องๆผมเนี่ย ทำคดีก็คือทนายความและทุกคนก็รับจ็อบไป รับไปโดยจ่ายค่าวิชาชีพทุกคนมีสำนักงานกฎหมายครับพี่วินัยเขามีสำนักงานกฎหมายของเขาสุธิพงศ์เขามีสำนักงานกฎหมายของเขาต้นก็มีสำนักงานกฎหมายของเขา มานะเขามีสำนักงานกฎหมายของเขา ทุกคนเขามีสำนักงานกฎหมายแต่เราเป็นพันธมิตรในฐานะเป็นพี่เป็นน้องกัน ดังนั้นไอ้ห้อยจำไว้เลยว่าผมไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์หรือกำไรจากการที่ นำเงินทั้งหมดเนี่ยจากคนรวยมาช่วยคนจน คนจนเราไม่เคยเก็บเงิน คุณไปดูได้เลยคดียายโตนะที่ถูกเจ้าของที่ดิน ยายโตนี่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับที่สระบุรี นะ ถูกฟ้องขับไล่นะครับ ศาลชั้นต้นตัดสินให้ยายโตเนี่ย ต้องรื้อถอนบ้านทิ้งอายุเก้าสิบเอ็ดปีและต้องชดใช้เงินให้กับเจ้าของที่รู้สึกจะ สี่หมื่น กว่าบาท ผมนะครับทีมงานนะ นะ ร่วมกับ กรมป่าไม้ร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะ จนกระทั่งสามารถเขียนอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์กับคำพิพากษา นะครับไม่ให้ยายโตรื้อบ้าน ให้ยายโตอยู่บ้านหลังเดิมจน ชั่วชีวิตของยายโต นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจว่า เราสามารถช่วยคนแก่คนหนึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีซึ่ง นะครับไม่มีเงิน เราใช้เงินของเราส่วนตัวในการช่วยเหลือยายโตเนี่ย นะ ให้ได้บ้านกลับคืนมาจากการที่ถูกเจ้าของที่ดินฟ้องขับไล่ นะครับ คดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราช คุณไปถามพ่อของน้องหญิงนาฬิการยาวิราชเลยว่าผมเป็นคนเรี่ยไรเงินจากพรรคพวกเพื่อนฝูงผมเนี่ยนะครับทั้งช่วยงานศพทั้งทุกอย่างเนี่ยจนกระทั่งช่วยคดีทั้งหมดเนี่ย ไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียว เงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมนะพ่อน้องหญิงก็รับไปเงินที่ได้จากบริจาคที่ผมเรี่ยไรมาได้ผมก็ช่วยงานศพทุกอย่าง ไม่เคยเก็บเงินคดีน้องหญิงแม้แต่บาทเดียว นะ นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าคดีคนจนเนี่ย คดีของนาย สมศักดิ์ เออนายสมควร นะสมควรเนี่ย นะ ถูกเป็นแพะ นะครับถูกคนลาวเนี่ยเอาชื่อไปสวม นะตัดไม้ ที่ปราจีนบุรี ถูกขังคุกสามเดือน ผมใช้เวลาสามวัน ในการช่วยเหลือนายสมควรเนี่ยออกจากเรือนจำปราจีน แล้วก็อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง นะครับในคดีที่เขาตกเป็นแพะสามวันนะครับ บาทหนึ่งผมก็ไม่เคยเอาครับ นะ ไปช่วยด้วยใจ นะ ทุกเรื่องที่เราทำเนี่ย นะครับ คดีเนี่ยผมถามว่าไอ้ห้อยมันเคยทำหรือเปล่า คดีนรขเนี่ย ปล้นของกลางยาเสพติด นะครับยาไอซ์หนึ่งร้อยสิบหกกิโลกรัม ยาบ้าสองล้านเม็ดเคตามีนสี่สิบกิโลกรัมจนกระทั่งพยานของผมถูกยิงตายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะและคดีเนี้ย ผมเป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายเป็นแสนบาท ในการเอาทนายฟาร์มเนี่ยทั้งทีมเนี่ยไปช่วยคดีที่ศาลจังหวัดหนองคาย นะ เนี่ยก็ช่วยฟรี นะครับ ช่วยในการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด คดีกุ๊กของด่าน นะคดีกุ๊กของด่านเนี่ย นะ ที่ผมทลายชุมโจรของด่านเนี่ยจนวันนี้กุ๊กของด่านต้องขึ้นศาลอาญาคดีทุจริตภาคหนึ่งหกคดี แล้วก็เนี่ยล่าสุดเนี่ยศาลสมุทรปราการเนี่ยในคดีของนายสมควรบัวผีเนี่ย ที่ถูกกุ๊กของด่านเนี่ย นะครับจับกดน้ำเนี่ยแล้วก็ตีด้วยศีรษะเนี่ยด้วยของแข็งเนี่ย นะแล้วก็ยัดยาบ้าสี่ร้อยเม็ดเนี่ยศาลสมุทรปราการเพิ่งมีคำพิพากษาตัดสินเหมือนกัน ว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ซึ่งขณะนี้อยู่ที่ปปป เตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ เนี่ย คดีอย่างเงี้ยห้อยทำเป็นไหม นะคดีที่ต้องเสี่ยงชีวิตเสี่ยงอันตราย ผมบอกให้เลยว่า หลายๆเรื่องเนี่ย ผมว่าห้อยเนี่ยนะ ทำความดีไว้เยอะๆดีกว่าเพราะคนเราอะอายุมันไม่ได้ยืนยาวหรอก อายุมันสั้น ดังนั้นน่ะเก็บปากเก็บอะไรไว้แล้วก็ นะ อย่าหาเรื่องดีกว่า ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ผมไก่ห้อยเนี่ยมีปัญหากัน ตลอดเวลามาเวลาเกือบหกเดือนแล้ว เหตุผลที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยว่า นะ ห้อยเนี่ย ไปด่าเนี่ย ไปด่าทนายตั้มเนี่ย มาสองปี นะไปด่าทนายตั้มมาสองปี นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถูกทนายตั้มฟ้อง นะพอทนายตั้มฟ้องปั๊บเนี่ย เขาจะมาให้ผมไปเป็นพยาน ไปบอกว่า คนที่เขาด่าเนี่ย ไม่ใช่ทนายตั้ม ผมบอกผมเป็นทนายผมเป็นพยานให้คุณไม่ได้หรอก <coughs> นะผมเป็นพยานให้คุณไม่ได้ แต่ให้ผมไปเบิกความที่ศาลบอกว่าสิ่งที่คุณด่าเขามาสองปีเนี่ย ไม่ใช่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มผมพูดไม่ได้ เพราะผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเบิกความเท็จ ผมไม่ทำ คดีที่สภ.กระทุ่มแบน คุณก็ด่าเขาที่ศาลปราจีนบุรี นะครับ นะมีการโพสต์นะผมก็ไปดำเนินคดีกับคนโพสต์จนกระทั่งคดีอยู่ที่ศาลสมุทรปราการแล้ว คุณก็จะให้ผมไปยืนยันต่อพนักงานสอบสวนไปเป็นพยานให้คุณเพราะคุณไลฟ์สด ผมก็บอกว่าผมให้ไม่ได้ นะพนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนเป็นพยานได้ผมบอกเขาเลยว่า นะผมไม่เป็นพยานให้ เพราะถ้าผมเป็นพยานผมก็เป็นพยานเท็จอีก ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณโกรธผมเนี่ยเพราะผมไม่เป็นพยานให้คุณ คุณพูดความจริงบ้างนะหัดคุณหัดพูดความจริงบ้าง คุณเอาผมเนี่ยไปอ้างที่ศาลเนี่ยกี่คดีแล้วนะ แล้วคุณก็มาบอกว่าผมเนี่ยนะ คบไม่ได้นินทาลับหลัง นะต่อหน้ายกมือไหว้ลับหลังเรียกไอ <laughs> ผมถามว่าคุณเนี่ย กับ ทนายเจมส์เนี่ย นะทนายเจมส์ทำคดีอะไรนักร้องอ่ะ นะนักร้องที่อยู่ภาคใต้อ่ะ คุณก็ด่าเขา ทนายนิด้านะซึ่งเป็นเพื่อนผมเนี่ย คุณก็ไปด่าเขา นะคุณด่าเขาทุกคน คุณด่านายกคุณด่าคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดอ่ะ นะคุณได้แสง คุณได้เรตติ้ง แต่คุณรู้ไหมว่า ผมเป็นคุณนี่ผมอายมากเลยนะ คุณด่าเขามาสองสามปีคุณไปขอขมาเขาที่ศาลเสร็จแล้วคุณไปนั่งกินไวน์กับเขาคุณไปนั่งคุยกับเขา ผมว่าผมเป็นผมผมก็ด่านะ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าเป็นผมผมก็ด่ามากเลยผมอายนะด่าเขามาสองปีแต่วันนี้ไปกินข้าวกับเขาไปคุยกับเขา ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือคนแบบนี้ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่ามันคบได้ไหมเนี่ย มันน่าคบไหม คุณด่าเขามาสองสามปีคุณไปขอขมาเขาแล้วคุณก็มาเป็นเพื่อนเขา แล้ววันนี้คุณก็มาแทงผมข้างหลัง เอาวันนี้ดีกว่า ผมเห็นคุณไปออกรายการปั่นกระแส คุณบอกว่าไอ้คำว่าไอ้ไอ้ไอ้ จุกกูจุกกูเนี่ยนะหรือหีหิ้วหีหิ้วเนี่ยนะ คุณบอกว่าคุณคิดเอง คุณคิดเองมาจากความคิดของคุณเอง พี่น้องประชาชนคนในประเทศรู้ไหมครับว่า เขาเนี่ยพูดไม่จริงอีกเหมือนเดิม เคยมีทนายความคนหนึ่งเนี่ย ถูกจับเมาแล้วขับบนทางด่วน และทนายความคนนี้ไม่ใช่พี่น้องประชาชนไปเปิด Google ได้เลย พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าทนายคนที่เมาบนทางด่วนเนี่ยเป็นคนให้จุกกูกับหีหิ้วกับตำรวจ และไอ้คนนี้มันไอ้ห้อยเนี่ยมันก็เลยมาเล่าพอเล่าเสร็จปุ๊บมันก็เลยจำมาใช้ มันถึงวันนี้มันถึงมีจุกกูมีหีหิ้ว จริงๆมันไม่ได้ทำเองมันไม่ได้คิดเองหรอกไอ้คนอย่างนี้มันคิดไม่เป็น มันไปจำมาจากทนายความคนหนึ่งถูกจับบนทางด่วนที่เมาแล้วขับแล้วก็ให้หีหิ้วกับจุกกูตำรวจ ไปเปิดดูได้ Google นะอันนี้ใครๆก็รู้นะ ผมนึงบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มีคนมายุ่งกับผมเนี่ยนะ ถูกผมกัดไม่ปล่อยเนี่ย กี่รายแล้ว นะกี่รายแล้ว เสือกมายุ่งกับผมเอง วันนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า มีทนายความหลายจังหวัดนะครับ นะ ช่วยกันลงขันสามัคคีครับ โทรหาผมครับพี่อัดครับ จะให้ผมฟ้องที่อุดรไหมครับ พี่อัดครับจะให้ผมฟ้องที่มุกดาหารไหมครับ พี่ครับจะให้ผมฟ้องที่นู่นที่นี่ไหมครับ มีแต่คน แสดงความจำนงขอลุมกระทืบไอ้ห้อยอ่ะพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับ ทั่วไทยครับ ผมจะให้ให้เขาเนี่ยนะเวลาที่เขาเป็นจำเลยผมเนี่ยนะผมจะทำให้มันไม่ต้องทำงานหาแดกเลย ผมจะให้มันเนี่ยไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย นะให้มันเหนื่อยเลย นะผมว่าง นะเพราะเพราะคดีสองร้อยคดีผมหลุดเกือบหมดแล้วเหลืออยู่แค่ห้าหกคดีแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ห้อยเนี่ยนะไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับ เวลาขึ้นศาลเป็นจำเลยเนี่ย ขอโทษทีครับ เดี๋ยวมันจะรู้ซึ้งเลยว่า มันไม่ต้องทำหมาแดกอ่ะเพราะอะไรเพราะเดือนเดือนมันจะต้องไปขึ้นศาล วันนี้เนี่ย มีคนส่งคลิปวิดีโอที่ไปให้สัมภาษณ์ทุกช่องมาเนี่ย ขอโทษดีครับ ช่องหนึ่งไปอุดรครับ ช่องหนึ่งไปมุกดาหาร ช่องหนึ่งไปขอนแก่น นะช่องหนึ่งไปหนองคาย ช่องหนึ่งสมุทรปราการ ผมจะเอาอย่างนี้เลยผมจะไล่อย่างนี้เลยแล้วผม ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมดูแลเองน้องๆทนายความเพราะผมเสียไม่เกิน สามหมื่น บาทหรอกต่อราย นะผมดูแลน้องๆไม่เกิน สามหมื่น บาทหรอก บางคนบอกว่าพี่อัดไม่ต้องครับผมเอาเก้าสิบเก้าบาทพอ ถือว่าลุมกระทืบไปห้อยกัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะกระทำ อยากจะบอกความในใจพี่น้องประชาชนวันนี้เลยว่าของขวัญวันปีใหม่ที่จะให้ห้อยเนี่ยนะ ก็นี่นะครับจะจัดให้มันสักเจ็ดคดีหกเจ็ดคดีอะนะไปให้สัมภาษณ์ไทยรัฐนี่ก็โดนแล้ว เมื่อเมื่อคืนดูอยู่นั่นก็เข้าหมิ่นประมาท ไปให้สัมภาษณ์ช่องนู้นช่องนี้ นะหลายช่องอะนะไปออกรายการปั่นกระแส จนรายการจนรายการปั่นกระแสต้องลบทิ้งอ่ะเพราะกลัวโดนฟ้องไปด้วย นะแล้ววันที่แปดเนี่ย ที่มีการไลฟ์สดอีกก็ลบทิ้งอีก เพราะรู้ว่าหมิ่นประมาทผม ลบทิ้งอีกแล้ว เจ็ดแปดลบทิ้งหมดเลย TikTok YouTube Facebook ลบหมด นะ ไม่ต้องเตือนผม ผมในประสบการณ์เนี่ยมันสูงแล้ว ไม่ต้องห่วงฉัน ห่วงตัวเองก็พอเพราะใจคุณนะมันนิดเดียว นะใจคุณมันนิดเดียว นะ ผมผ่านมาร้อยเกือบสองร้อยคดี ผมสู้มาวันนี้นะครับ ถ้าไม่แข็งแรง ไม่เก่งจริง นะ ไม่รอดมาถึงวันนี้หรอกครับ ผมจะบอกให้ นะ ไอ้ที่บอกว่า ทำกันแค่สองผัวเมียขอบคุณครับที่ชม นะแต่อยากจะบอกเลยว่า ทุกวันนี้ที่ที่ทำมาเนี่ยสิบปีเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มีของเนี่ย ทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณแจ้งความผมได้ นะคุณไปแจ้งเลยครับ ว่าผม แจ้งความเท็จผมให้การเท็จ มันไม่มีหรอกครับคุณไม่มีอำนาจครับ คนที่มีอำนาจคือคุณแซน ซึ่งคุณแซนก็ต้องมาสู้กับผมอีกว่าสิ่งที่คุณแซนพูดเนี่ยเท็จไม่เท็จต้องรอศาลสั่งครับ ต้องรอศาลอ่านคำพิพากษาครับ นะคดีจะเท็จไม่เท็จเนี่ย นะครับต้องอ่านคำพิพากษาครับ อย่าเที่ยวโม้ <laughs> นะโม้แล้วบอกชาวบ้านเขาไม่จริง นะ ทุกอย่างเท็จไม่เท็จเนี่ย มันต้องรอศาลสั่งครับศาลอ่านคำพิพากษาครับ จำไว้ครับนะ ผมไม่แน่จริง ผมไม่ไปทำเรื่องชมพู่หรอก นะที่มุกดาหาร แล้วผมอยากจะบอกไอ้ห้อยด้วยว่า คุณกล้าจ่ายเหมือนผมไหม คดีน้องชมพู่เนี่ยค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายในการค่าโรงแรมค่าทนายความค่าเดินทาง สืบคดีตั้งแต่ มิถุนาจนถึงธันวา นะและสู้ถึงตีกา งบประมาณในการค่าใช้จ่ายในการทำคดีน้องชมพู่เนี่ยถึงแม้จะเป็นโจทก์ร่วมเนี่ย ก็ห้าหกแสนครับไอ้ห้อย คุณกล้าจ่ายเหมือนผมไหมผมออกเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ นะครับ ไม่ <laughs> ได้มีสปอนเซอร์นะครับผมจ่ายเองครับ ผมเอาเงินของผมขออนุญาตเมียผมเนี่ยเอาเงินเมียผมเนี่ยจ่าย หกแสนครับในคดีน้องชมพู่ วันนี้เนี่ย สาวิตรีกับอนามัยเนี่ย happy ending ครับคดีน้องชมพู่ ยี่สิบเอ็ดเมษาเนี่ย ถ้าว่างว่าจะแวะไปศาลผู้ทหารไปดู พรรคพวกผมหน่อยที่ชื่อชัยพล หลายๆคดี เราไม่ต้องคุย แต่ห้อยจำไว้เลยเจ็ดคดีห้อยต้องโดน แล้วห้อยเนี่ยดำเนินคดีผมไม่ได้สักคดีเลย นะคุณจะไปแจ้งความตำรวจผมอยากจะดูมันนะตำรวจคนไหนจะรับแจ้งความ ถ้าตำรวจคนไหนรับแจ้งความก็ขอโทษทีนะครับ ไปขึ้นศาลทุจริตกับผมอะนะผมบอกให้ ผมไม่ได้ขู่ตำรวจแต่ผมพูดเลยว่าหนึ่งคุณรับคดีคุณต้องดูด้วยว่า เขามีอำนาจสอบสวนไหมเขามีอำนาจในการแจ้งความไหม ไม่ใช่คุณจะเป็น ทนายสามสิบปีนะ <laughs> ไม่ใช่ครับ นะผมพูดให้คุณฟังไม่ใช่ครับ ผมเจอระดับสุดยอดของประเทศมาแล้ว นะแต่ละคนเนี่ยผมเจอเขี้ยวๆทั้งนั้นแหละนะ ผมจะบอกคุณเลย ทนายความที่สุดยอดเขี้ยวผมเจอหมดแล้ว คุณคิดดูดิผมโดนใครฟ้อง โดนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ทนายให้นักกฎหมายมาฟ้องผม นะ คุณ รัฐมนตรีพาณิชย์จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ก็ให้ทนายความมาฟ้องผมเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ก็ไต่กันอีกสักค้านกัน อธิบดีกรมการค้าภายในก็ฟ้องผม นะ นะ มีทั้ง ระดับบิ๊กๆทั้งนั้นแหละมาฟ้องผม และทำไมวันนี้ผมยังไม่โดนอ่ะ เพราะอะไรเพราะเรามีทีมทนายที่เราเป็นมือหนึ่ง ที่เก่ง ผมไม่กล้าใช้ห้อยเลย ห้อยเสนอตัวกับผมตลอดเวลาเลยมีอะไรให้ผมช่วยบอกนะมีอะไรผมทำคดีบอกนะ ผมรู้ว่าห้อยไม่มีฝีมือไงครับ นะคดีห้อยเองห้อยยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วผมจะไปใช้ห้อยมาทำคดีให้ผมได้ไงผมจะเอาชีวิตของอัจฉริยะเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยไปฝากไว้กับห้อยเลยครับผมถามหน่อย ผมคงไม่เอาแล้วครับเพราะชีวิตของผมเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ต้องติดคุกติดตาราง ถ้าผมเชื่อมือห้อยอ่ะ ป่านนี้ผมติดคุกไปแล้วครับ ทำไมผมถึงเชื่อ เด็ก นะครับที่ชื่อสุธิพงษ์ ชีวิตเจริญ สุธิพงษ์อยู่กับผมมาห้าปี นะ เป็นทนายความให้อาจารย์ออส สามารถฟ้องคุณศิระเจนจาคะมีมูล อ่านี่ผมพูดให้ฟังเลยทนายสุธิพงษ์ผมนี่แหละ อยู่กับผมมาห้าปีนะ จากคนที่ ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย สะสมประสบการณ์ห้าปีเรียนรู้วิทยายุทธ จากตัวเขาเอง ในการที่เรามีการเติมเทคนิคให้เขาบางอย่าง จนเดี๋ยวนี้สุธิพงษ์เนี่ย นะครับไม่ได้เป็นทนายดังเหมือนทนายสามสิบปี หรือทนายโซเชียลมีเดีย เพราะทนายของผมทุกคนไม่มีใครออกสื่อ วันนี้สามารถ ไปฟ้องคุณศิระมีมูลได้ เนี่ยถามอาจารย์ออสก็ได้ถามคุณศิระก็ได้ว่าจริงไหม แล้วสุดท้ายก็ไปคุยกันพอคุยกันจบปั๊บก็ต่างคนต่างแยกย้ายอาจารย์ออสก็ happy คุณศิระก็ happy เนี่ยผมพูดให้คุณฟังเลย ผมไม่กล้าใช้คุณหรอก เพราะของผมมีของดีผมมีเพชรอยู่ในมืออยู่แล้ว มีพี่วินัยเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าของสำนักงาน ภาคใต้แกทำคดีของแกอยู่แล้ว แกก็เป็นเพชรเม็ดหนึ่งอยู่แล้ว นะตอนนี้ผมกำลังปั้นเด็กอีกสองคน นะครับปั้นเด็กอีกสองคน นะ ซึ่งผมบอกให้เลยว่าเด็กทุกคนที่เรามาปั้นเนี่ย ผมอายุห้าสิบห้าแล้ววันนี้ อายุก็ไม่ ไม่เขาเรียกอะไร อายุพวกเราเนี่ยมัน มีอายุอีกไม่ได้ยืนยาวหรอกอย่างมากก็อีกห้าปีสิบปีก็ตายแล้วแต่เราต้องการถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้นะให้กับเด็กรุ่นหลังให้กับเด็กรุ่นน้อง ในการทำคดีเอาประสบการณ์ชีวิตของจริงที่เราเคยผ่านสนามรบมาเคยผ่านในการฝึก ฝึกฝนจากการที่เราไปนั่งดูในศาลในการต่อสู้คดีเอามาเติมเต็มให้น้องๆเขา ให้เขาเรียนรู้ในการทำไทม์ไลน์ให้เขาเรียนรู้ในการ ทำเรื่องของการเรียงลำดับถ้อยคำให้ให้รู้ว่าเวลาที่จะไปขึ้นศาลให้กับใครก็แล้วแต่คุณจะต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้เสียหายในการเขียนเรื่องราวในการพิมพ์ pattern ให้กับผู้เสียหายเวลาที่เตรียมตัวที่จะขึ้นเบิกความต้องไปซ้อมกับผู้เสียหาย ว่า มันเป็นยังไงถูกใครโกงโกงยังไงอ่ะทำไมถึงรู้จักเขา รู้จักเขาแล้วเขาเอาอะไรให้ดูทำไมถึงหลงเชื่อเขาทำไมถึงเอาเงินให้เขาอ่าพอเอาเงินให้เขาแล้วทำไมได้เงินคืนกลับมาไหมถ้าในคดีฉ้อโกงได้เงินคืนมาไหมอ่าได้เงินคืนได้คืนมากี่ครั้งคืนไปคืนมาอ่าแล้วโอนไปเพิ่มอ่าเพราะทำไมถึงหลงเชื่อและสุดท้ายเมื่อไหร่ ถึงรู้ว่าถูกโกง อันเนี้ยมันต้องเราเราต้องเป็นคนเรียงลำดับให้กับ ผู้เสียหาย เส้นทางการเงิน ภรรยาผมนี่แหละเป็นคนทำนะทำเส้นทางการเงินให้กับผู้เสียหายจนกระทั่งรู้เลยว่ามีการโอนเงินไปที่เว็บพนันนี้โอนไปนี้แล้วก็ไปแจ้งความต่อเป็นทอดๆสุดท้ายพวกนี้มันก็ยอมเคลียร์ให้กับผู้เสียหายผู้เสียหายก็ได้เงินคืน สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของการทำงาน ที่คนไม่เคยทำไม่รู้หรอกด้านประสบการณ์ ผมถึงบอกไงครับ นะ ผมไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดสำนักงานผมไม่จำเป็นจะต้องมีสำนักงานหรูๆ นะ ไม่ต้องเป็นต้องขับรถเบนซ์ พวกเราไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดผมพูดตรงว่านานๆผมจะมาไลฟ์สดทีหนึ่ง